ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี ครับ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมาพี่ add LINE มานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก add LINE เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ ผมมีท้าวเวสสุวรรณครับพี่เป็นเนื้อสำริดนะ เก่ามากครับพี่ นี่ครับพี่อันนี้ ภาษาคนโบราณนะพี่ เก่าครับพี่ เก่ามากเลย เลื่อมปึ๊ดเลยพี่สำริดครับ นี่โคตรเก่าเลยพี่ เก่ามากครับ นี่เอาสองพันบาทจ้ะพี่สองพันบาท เพราะว่าเป็นเนื้อสำริดนะพี่ทุนแพงนะ และเก่าจริงพี่เก่ามากเลยครับ นี่ครับ นี่เก่ามากเลยพี่น่าจะเป็นยุคทวารยุคต้นด้วย เก่าจริงพี่สวย สองพันบาทจ้ะพี่ พี่ชอบพี่โทรได้เลยนะ พี่ add LINE มานะ พระกุลพบุรีครับพี่เนื้อชินเงิน ซุ้มกระรอกกระแตพี่โคตรเก่าเลยระเบิดระเบิดแบบเนี้ย เอาเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยครับพี่ เจ็ดร้อยครับ พระพุทธชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานเตี้ย เนื้อชินเงินครับ สวย ข้างระเบิดเลยพี่นี่เพิ่งเหมาบ้านมาได้นะพี่ สวยครับ โหโคตรสวยเลยพี่ เอาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า นี่พี่พระล่วงนั่งกูคอกงัวเนื้อสนิมแดง ชัยภูมิ ระเบิดแบบนี้เลยพี่ พระล่วงนั่ง สวยสุดๆเอาหกร้อยบาทพระล่วงนั่งหกร้อยบาทจ้ะ พี่ นี่นี่นี่หูยาน องค์นี้หูยานสนิมแดงกูวัดเปิดนี่โคตรหายากเลยนะ พระหูยานพี่สนิมแดงครับ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า น่าใช้ พี่ชอบพี่โทรมาได้เลยพี่ไอ้ง่างตาไฟพี่เนื้อสำริด เอาหกร้อยนะ หกร้อยนะพี่ หกร้อย ผมมีตะกรุด คู่ พร้อมแผ่นหลวงพ่อเดิม ตะกรุดหลวงพ่อเดิมครับ หลวงพ่อเดิมครับ เอาหกร้อย หลวงพ่อเดิมน่าใช้มากพี่หกร้อย พี่ชอบพี่โทรเลยนะพี่ add LINE นะ หลวงปู่ทวด พิมพ์ A ปั๊มซ้ำ เอาเจ็ดร้อยพี่เจ็ดร้อย แบบนึงนะ อ่านี่สบาย พิมพ์ A ปั๊มซ้ำครับ เจ็ดร้อย ดูเราจะแตก นี่สวยนะพี่เนี่ยพระปิดตาเนี่ย พอแก้วพิมพ์ปั้นองค์นี้เหลือองค์เดียวเลยนะพี่นะสวยนะ นี่รักแตกๆอะพี่ดูครับ แห้งแตกๆเนี่ย สวยสวย พระปิดตาสังกระจายเนี่ย สวยมาก หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ ปิดตาปูเอี่ยมมันหนัง ก้นอุชันลงค์เนี่ยพี่หายาก หนึ่งพันบาทจ้า หนึ่งพันบาท เขี้ยวเสือ ป่าเนี่ยเก่าโคตรเก่าเลยพี่ เอาหกร้อยโคตรเก่าเลย หกร้อย หล่อโบราณพี่ รุ่นแรกหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เก่า องค์นี้หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทจ้ะพี่หนึ่งพันบาท นี่อู่ทองจ้ะ อู่ทอง เก่ายังกรอบพี่ เรื่องโบราณมาเลย อู่ทองพี่พระกุเอาหกร้อย เดี๋ยวปากก้า พอแดงปีศูนย์สาม พอแดงปีศูนย์สาม เอาหกร้อย นี่พี่กิ่งตะกแตนพี่ มีคนต่อ <coughs> โทษทีครับ มีคนต่อมาเยอะขายไม่ได้จริงพี่เนี่ย ผมตั้งใจจะขายเป็นพันด้วยนะพี่โคตรเก่าเลยเนี่ย พาเลี่ยมทองมาผมเอาเจ็ดร้อยเองโคตรถูกเลย ตั้งกายตั้งใจจะขายเป็นพันนะเนี่ย เก่า ทุนแพงพี่ เก่านะไปดูสิ กิ่งตะกแตน เก่ามาก เอาเจ็ดร้อย โลสุทัศน์ กิ่งงาตะกแตนอ่ะ โหพี่โลหะโคตรเก่าเลย โคตรเก่าแล้วเจ็ดร้อย รอปั๊มหลวงพ่อกลวยรุ่นแรก สวยมาก โอ้โหพี่เอ้ยสวยมาก จะละลายแล้วองค์เนี้ยองค์นี้หนึ่งพันบาทนะหนึ่งพันบาทนะองค์นี้สวยจะเป็นโลกเลย องค์นี้สวยมาก สวยสุดๆส่งลงส่งประกวดก็ติดรางวัลนะเนี่ยสวย สวย องค์นี้หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาท เหรียญหลวงปู่ทวดปู่ทิม ตาหลวงปู่ทวดเป็นเม็ดเลยพี่ สวยครับ เก่าทองทองแดงก็เก่า โอ้โหพี่ดูตาคมเส้นผม สวยเลย เอาหกร้อยแล้วกันพี่หกร้อย หกร้อยสวย สวย แต่พ่อแก้ว พ่อแก้วพิมพ์ปั้นมือด้วยเนี่ย เอาหกร้อย สองสี่เก้าเจ็ดปุทวด เนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ลายจุด กรอบเบคอนนะพี่ ขอบไมคอน ดูที่พระเอา พระสวย เจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย มีพระ นี่พระกิ่งนเรศวรพี่ นนวะ องค์นี้หนึ่งพันบาทเป็นเนื้อนวะ โหดีดีพี่พระพิฆเนศสายใต้น่าใช้ทองแดงเถื่อน นี่พี่ เทพเจ้าโชคลาภ เอาหกร้อย น่าใช้มากหกร้อยพี่ สมเด็จวัดระฆังโอ้โหสวยสุดๆเลย พิมพ์ใหญ่อกตัน โอ้โหสวยมากทำไมพี่มันใส่เม็ดแร่ คาแป้งเยอะเลย สวย หกร้อย หกร้อยครับพี่หกร้อยครับพี่ชอบพี่โทรนะ มาดูอีกองค์พี่ โหนี่ก็สวยพี่ดู ซุ้มใหญ่ๆเลยเกศทะลุซุ้ม พระประธาน วัดระฆัง เอาหกร้อย วันนี้อยากขายอยากขายจ้ะ สมเด็จหลวงพ่อกวยแหวกม่านพิมพ์ใหญ่ยุคแรก ดินผสมว่าน เรียมโบราณเลยเนี่ย เอาหกร้อย หกร้อย พี่ เบียร์แก้ปูเอี่ยมมันหนัง เพิ่งได้มาใหม่ โคตรเก่าเลยและดังแน่นนะ ดังแน่นนะพี่รักเก่าๆแบบเนี้ย เบียร์แก้ ปูเอี่ยมมันหนัง เอาหนึ่งพันบาท ผมเคยเอามาไลฟ์สี่ห้าพันนะ แบบนี้เมื่อก่อนเนี้ย เก่าสวยรักตัวจริงโคตรสวยเลย งาแกะพระล่วงยืน พระล่วงปลดโลกงาแกะพระเดิม โคตรเก่าเลยพี่ พอเดิมไหม นาแกะ เอาสองพันบาท สองพันบาทพี่งาแกะ โหยาวเป็นนิ้วว่าพี่ดูดิความยาวอะ ยาวยาวใหญ่ นิดเดียวขายกันเป็นหมื่นเป็นแสนเลยพี่นี่องค์เบลอเลย ขายสองพัน วันเนี้ยอยากขายอยากขาย โอ้โหโคตรเก่าเลยพี่จับใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สภาพใช้พี่กว่าจะผ่าน ในการใช้มาก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิบปีแล้วพี่ นี่บางเชียบเลย น้ำทองยังมีอยู่พี่ดูความเก่าดิ เรื่องเหลืองเรื่องน้ำทอง สวย สวยหายากพี่สวยมาก องค์นี้หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทนะ หลวงพ่อเดิมพี่เนื้อทองเหลืองนะพิมพ์ เอ เนี่ยซื้อแล้วฝากส่งประกวดได้เลยงานพิโลกเดือนหน้า สวย พิมพ์ เอ ครับพี่หลังคอสี่เส้น โคตรเก่าเลยนะดูง่ายๆเลยพี่ จานเต็มสูบ หกพันนะแปดพันเมื่อก่อนเนี่ยองค์เนี้ยแปดพันนะเนี่ยฮะ แต่วันนี้ผมเอาพันเดียวพอ ผมเอาพันเดียวพอพี่ พันเดียว ไม่ซื้อเสียใจตายเลยพี่ไม่ไม่ขายไม่ได้ถือว่าโชว์ไปดูดิ ตาเป็นเม็ดเลย เหลืองเก่า หลังคอสี่เส้น พอเดิมพิมพ์เอผมเอาพันเดียวนะ ไปทางบอกห้าสิบบาทนะพระบูชาบอกร้อยหนึ่งไปดูจานนี่ เนี่ย ว่าที่ไม่มีใครซื้อนะที่หนึ่งแน่ๆพอจบส่งประกวด ราคานี้ก็ไม่ขายก็ส่งแล้วอะ คือถ้าซื้อแล้วฝากส่งได้เลยไปชื่อพี่เองเลย นี่มาสายพ่อเงินวัดบางคลาน องค์นี้ไม่ควรพลาดโคตรคมเลยสวย สามชายจีวันคว่ำ ขี้ตา เขียวอมเหลืองนี่สวยมากของเบาประกบ โอ้โห สวยสุดๆพี่เอ้ย หนึ่งพันบาทพี่หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทนะ หนึ่งพันบาทนะจ๊ะ พอแดงไหม สภาพใช้ เสื้อกรอบเมืองเพชร หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋า ยังไงพี่ชอบตรงไหนพี่โทรมานะจ๊ะสวัสดีจ้ะ